สวัสดีครับ วันนี้พบกับน้องบุ๊กลินกันอีกแล้วนะครับ วันนี้น้องบุ๊กลินจะพาทุกๆท่านนะคะ ไปเที่ยวที่เกาะสีชังกันบุ๊กลินจะพาทุกคนไปกราบพระที่นั่นนะครับ วันนี้เราไปกัน3คนนะครับ มีป๊าป๊า มีน้องบุ๊กลินแล้วมีคุณแม่นะครับ ตอนนี้เรากำลังออกเดินทาง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าในเกาะนั้นจะมีความสวยงามยังไงแบบไหน ไปกันเลย กินขนมกันครับ ขอกินขนมหน่อย กินสิอะ ให้ท่านผู้ชมกินด้วย เต็มไม้เต็มมือ
เย้ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเทียบเรือแล้วนะครับ ที่กำลังจะข้ามไปที่เกาะสีชัง เดี๋ยวเราไปซื้อบัตร แล้วก็ข้ามเรือไปที่เกาะสีชังกันครับ พร้อมแล้ว ไปเลยผู้เรียน
สองคนค่ะ
ตอนนี้เราก็มาซื้อบัตรเรียบร้อยแล้วนี่ เป็นบัตรข้ามเรือนะครับ จากฝั่งศรีราชาท่าเทียบเรือนะครับ เพื่อที่จะข้ามไปที่เกาะสีชังตรงนู้นนะครับผม
ไปเดี๋ยวไปขึ้นเรือกัน
โอเคไปขึ้นเรือไป
ไป
ตอนนี้ก็ต้องนั่งรอเวลานะครับ เรือออกเวลา 16 นาฬิกาตรงครับ ตอนนี้ 15 นาฬิกา 28 นาทีเหลืออีกประมาณครึ่งชั่วโมงเรือจะออกครับ ตอนนี้ให้ผู้เรียนนั่งเล่นนู่นนี่นั่นไปก่อน ตอนนี้กำลังตื่นเต้นกับน้ำอยู่
มาดูกันว่าจะอ้วกไหมคะ จะเมาขึ้นไหมคะ
ทริปเรือครั้งแรกของมุกลิน
ข้ามเกาะครั้งแรกของมุกลิน ไปเจอกันที่ ศรีราชา
จ้า <laughs>
ถึงแล้ว
ตอนนี้ถึงท่าเทียบเรือแล้วครับ เราจะลงเรือแล้วก็ไปเช่ามอไซค์นะครับ เพื่อที่ จะไปที่พักกันก่อนนะครับ โอเคไป
ไป การตรวจนะคะว่าฉีด2เข็มหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม 3 เข็มแล้วสบายสบาย
ไป
ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงที่ท่าเทียบเรือแล้วนะครับ ที่เกาะสีชังนะครับ เมื่อกี้เราได้ตรวจผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ แม่บุญเรนก็ตรวจผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเช่ารถมอเตอร์ไซค์กัน แล้วก็กลับไปที่พักก่อนนะครับ ไปเลย ตอนนี้เราก็มาถึงที่พักเราแล้วนะครับที่โอเชียนเดี๋ยวเราขึ้นไปดูวิวนะจะสวยขนาดไหนครับไปเลยบุ๊กลินพาไปแล้วไป นี่เรามาถึงที่พัก โอเชียนวิวรีสอร์ทแล้วนะครับเมื่อกี้ได้ทำการ log in <laughs> เช็คอินไปเรียบร้อยเดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องกันนะครับว่าบรรยากาศจะสวยขนาดไหนครับไปบุ๊กลินพาไป จ้าเอ เฮ้ย เอ้าบุ๊กลินหายเฮ้ย เฮ้ยบุ๊กลินหายไปไหนอะ โหบุ๊กลินหายไปไหน จ้าเอ เฮ้ยบุ๊กลินหายไปแล้ว เฮ้ย เอ้าบุ๊กลินหายเฮ้ย โอ้ทำเป็นเหรอทำเป็นเหรอลูก
ตกน้ำเลยนะลูก
คึกบุ๊กลินคึกโอ้ย โอ้
มาครับสนุกไหมกรี๊ดโวยวายมั่วซั่วเลยนะลูกนะ นอนกินนมดูวิวเลยนะเห็นไหมลูก เที่ยวไม่หยุดเลย
เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกกันแล้วนะครับตอนนี้กำลัง ใส่รองเท้าก่อนนะครับเราต้องใส่รองเท้าให้เรียบร้อยใช่ไหม ใส่รองเท้าให้เรียบร้อยแล้วค่อยออกไปข้างนอกใช่ไหมลูก อ้าวไม่ใส่รองเท้าอ่ะหนูไม่ใส่รองเท้าลูก
ไปเลย
ไม่ต้องจับเดี๋ยวป๊าถือให้
โอเคไปเลย
ตอนนี้เราก็ กำลังออกไปหาอะไรกินนะครับเดี๋ยวพา น้องลินลงจากที่พักลงไปแล้วก็เดี๋ยวขับมอเตอร์ไซค์แว้นไปที่ 7-Eleven หรือว่าไปที่ โลตัสเอ็กเพรสน่าจะไม่มีมั้งที่เนี่ยมีปะ
ไม่รู้
โอเคลองไปดูกันนะครับโอ้โหทางลงเป็นไง ลึกมาก
ดีนะเป็น backpack มาน่ะ
ๆลึกมากๆนะครับ สุดๆเลยเราเนี่ยไม่ได้ทำการเตรียมตัวอะไรเลยนะครับมาประชุมเลือกตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์ที่คลอง6นะครับแล้วก็ตัดสินใจมาที่นี่ดีกว่านะครับเพื่อที่จะมาสักการะพระที่นี่นะครับเพราะว่าเราตั้งใจจะมาทำบุญที่นี่อยู่แล้วครับ จ๊ะเอ๋ โอ้โหเขาลืมแมสมาเขาลืมแมสมา พอดีผมลงมาจากที่พักแล้วเนี่ยนู่นข้างบนนู้นน่ะเห็นไหมครับไฟข้างบนนู้นน่ะ แล้วก็ลืมเอาแมสมาครับแต่พอดีมีผ้าอ้อมลูกอยู่ใช้แทนก่อนได้
ช่วยได้ ผ้าดีอย่างดี
สุดยอดเลย
เป็นไง
ลงมาถึงข้างล่างแล้วลืมแมส
นี่
นี่ลูกดินยังมองในของหนู <laughs> โอเคไป
เราก็จะมาทางท่าเรือ มาทางท่าเรือ ของกินเยอะเลยถ้ามีบัวลอยมีโอเยอะแยะเลย ของน่ากินทั้งนั้นเลยนะคะเดี๋ยวเราซื้อเข้าไปกินกัน มีหวย เหมือนจะมีเซเว่นนะเซเว่นตรงนี้เนาะ โลตัสเอ็กเพรสมีธนาคารกสิกรมีเซเว่น อยากกินยำอ่ะ เราแวะเซเว่นกันก่อนนะคะเดี๋ยวเราไปซื้อของกินกันดีกว่าไปเลยว้าว
ตอนนี้อยู่หน้าเซเว่นอีเลฟเว่นที่เกาะสีชังนะครับตอนนี้ไปเลือกซื้อเครื่องดื่มแล้วก็แพมเพิร์สของน้องบุรินนะครับที่เราไม่ได้เตรียมมานั่นเองนะครับผมเราต้องหาเตรียมให้น้องบุรินก่อนเดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้นะครับเราก็จะวนหาอะไรกินพวกอาหารทะเลต่างๆนะครับปลาหมึกที่ตามร้านแถวนี้นะครับรอบๆนี้จะมีร้านหน้าเซเว่นด้วยนะครับมีร้านหน้าเซเว่นแล้วก็อาจจะเป็นตามทางมีตลอดสายเส้นนี้เลยนะครับสามารถเลือกซื้อเลือกกินได้ตลอดทางเลยนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปหาซื้ออะไรกินต่อครับไป
กล่องละ100
ปลาหมึกสดๆเลยนะคะพี่เนี่ย
เอาเท่าไหร่เอา100 200
นี่นะครับ
เอากี่ร้อยล่ะ
นี่ ไปชุดหนึ่งก็ได้
อันนี้เลยค่ะ เอาวอฟเฟิลช็อกโกแลตชิ้นหนึ่ง
ปลาหมึกสดๆนะครับตอนนี้แม่ค้าการันตีว่าสดกว่าอยู่ในทะเลอีก
เลี้ยงบนบก
นี่ร้านติดกันก็มีวัฟเฟิลนะครับ
มีข้าวโพดด้วย
โอเคครับ โอเคตอนนี้เราก็ซื้อของเสร็จเรียบร้อยนะครับทีนี้ <laughs> เราถึงเวลาที่ต้องขึ้นไปที่พักอีกรอบนึงโอ้โห ไปเลย
แค่เดินขึ้นที่พักก็เหนื่อยแล้วนะ
บุกลิน พร้อมไหมบุกลินไป บุกลินครับบุกลินบอกว่าบุกลินสบายมากบุกลินนั่งเฉยๆคนที่เหนื่อยคือป้ากับแม่เนี่ย ใช่ป่ะ
แม่ก็ซื้อยาพารามาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยป้าขาอ่อน โอ้ย สุดๆเลย เป็นไงครับ หายใจแรง โอ้มาถึงแล้วโห ลูกลินใส่เสื้อผ้าสีเดียวกับห้องเลยนะครับเนี่ย โอ้อยากกินบ้างเลย
อ่ะ
เสียงเรือเข้าหมดเลย พูดนี้พูดเปิดรายการหน่อยพูดเปิดรายการหน่อยดิ
เป็นยังไงบ้าง คะ
Today we are in your
เป็นไงบ้างคะเที่ยวยังไม่ได้เที่ยวเลย เพิ่งมาถึง ลูก
จะมาก็มา
ป๋าเป็นบ้าป๋าเป็นบ้า
ข้าวของก็ไม่เตรียม อยู่ดีๆก็โผล่มาที่นี่ใครคนเริ่มคิดว่าจะมาเนี่ยฮะบอกดิ
มึงนั่นแหละกูบอก
<laughs> ใคร
ตื่นหรือยังครับออกตื่นแล้วนี่หว่าเนี่ย ป๊าป๊ายังไม่ตื่นนะคะ พร้อมหรือยังพร้อมไปเที่ยวหรือยัง เป็นไงลูกชอบไหมโอ้ชอบน่าดูเลยคานไม่หยุดโอเคเดี๋ยวเราไปอาบน้ำเตรียมตัวไปเที่ยวกัน
และตอนนี้นะครับเราก็พาบุ๊กลินนะครับมากินอาหารกันนี่ด้านล่างนี่เลยพร้อมแล้วไปกินอาหารกันครับ
นี่นะคะเรากำลังรอรับประทานอาหารกันนะ
เฮ้ย ทิ่มตา
ดูสิ นี่ รอรับประทานอาหารนะคะ
มันไม่อยู่สุขเลยเนี่ยเด็กคนนี้ไม่อยู่สุขเลยเนี่ย
คนนี้นะคะทั้งคืน ตั้งแต่ตื่นมานะคะก็ยังอยู่ไม่สุขเลย ขอ
ตอนนี้นะครับเราก็กำลังเก็บของเช็คเอาท์ออกจากรีสอร์ทกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาน้องบลิน ไปไหว้พระกันนะครับ
ไป
ไป วันนี้เราก็ เก็บของ เช็คเอาท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเรากำลังจะ ออกจากที่พักเพื่อที่จะ ไปไหว้พระกันนะครับผม ดูทางลงกันนะครับ ทางลงจากรีสอร์ทนะครับโอ้โห
พรุ่งนี้นั่งกระบะไหมล่ะ
ไม่เอาอ่ะ เดินลงเถอะ
ทำไม
ไป นี่แหละฮะท่านผู้ชมมันจะทุลักทุเลแบบนี้แหละ ที่ลงมันสูงหน่อย มันก็จะทุลักทุเลนิดนึงนะ
เอาคนนมมา
อ่ะ
นี่นะคะเรากำลังไปที่ไหนคะ
ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ครับ
ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่นะคะ นี่คือเส้นทาง
นี่แหละฮะท่านผู้ชม คราวที่แล้วมาแค่2คนนะเจ้ามาเหนื่อยแล้วนะนี่ครั้งนี้มีบุ๊กลินมาด้วยนะครับ เพิ่มเป็น2เท่าที่ดูไป
ถอดหน้ากากกัน
เร็ว ตอนนี้ก็ขึ้นมาถึงในส่วนของที่ ก่อนที่จะเข้าถ้ำเจ้าพ่อเขาใหญ่แล้วก็ ถ้ำเจ้าพ่อเฮงเจียนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราถอดรองเท้าให้เรียบร้อยแล้วก็เดินไปที่ถ้ำตรงนู้นก่อนแล้วค่อยทยอยไหว้ ออกมาด้านนอกนะครับไป อ๋อ500นี่นะ
500ก่อน
โอเค
จ่ายลูกต้องจ่ายครับ
จ่ายครับจ่ายเงินก่อน
ต้องจ่ายครับ
ครับไปเก็บไว้ใส่ตู้ สาธุกันครับสาธุกันสาธุ สาธุสาธุเอาไป เอาหัวชน หัวชน เอาหัวชนเอ๊ะ
เลขอะไรรวยรวยอ่ะบอกมาสิ
ไปตามหารถเคนมา กูไม่ได้พูดไปถึงจริงเลยนะ
ครับ
ครับ
ครับพี่รวยพี่มาใหม่อีกรอบนะ ไป
ครับมาเร็วๆ
มั่งมีสีสุขนะครับ ไป ใครรวยแล้วก็มาสักการะมาทำบุญที่นี่ด้วยนะครับ โอเคตอนนี้ป๊ากับแม่ก็ไหว้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ช่วงรอนี้เราไปดูวิวด้านนอกกันก่อนนะครับว่าที่เราเดินขึ้นมานี่วิวสวยขนาดไหนครับไปดูกันเลย ทำบุญเสร็จแล้วทำทานไปเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้นี้นะครับให้เด็กๆไป ทีนี้เราต้องมาเสี่ยงโชคกันต่อนะครับผมทางเสี่ยงโชคด้านหลังนี้
ค่ะโอเคครับ
ครับมาที่นี่นอกจากไหว้ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่แล้วก็จะมี มูลนิธิสงเคราะห์คนชราครับเดี๋ยวเราไปทำบุญให้คนชรากันนะครับไปเลยไปเร็ว สาธุกันลูกสาธุสาธุเลย สาธุกันสาธุ
ค่ะ1 ขวบ1 ขวบ 3 เดือน
ขวบ 3 เดือนครับ นี่ยังไง โอ้สนามบอลสวยมากเลยครับที่นี่
สาวสาวสวยมากครับ
ที่ไหน
เมื่อกี้ครับ
ที่ไหนวะไม่ได้มอง นี่สนามฟุตบอลโรงเรียนเกาะสีชังครับโอ้โหสนามสวยมากๆเป็นหญ้าเทียมด้วยนะครับผมนี่ทำเป็นหญ้าเทียมด้วย ยอดเลย ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันครับนี่จะถึงแล้วเลี้ยวไหนเอ่ยเลี้ยวไหนเอ่ย
เย้
เย้ พูดเรียนบอกเย่เลย
เป็นไงคะลูก เป็นไงคะเย่ป่ะ
พูดเรียนบอกเย่
เย่ไป
เมื่อกี้เรามาจากตรงนู้นนู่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 น โอเคครับตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงที่ถ้ำจักรพงศ์แล้วนะครับผมตรงนี้ เดี๋ยวเราก็ทำการไหว้หลวงพ่อตรงด้านบนตรงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวทำสังฆทานพร้อมแล้วไปกันเลยไป
เย่ค่ะมาค่ะ
โอ้โห โอ้โหมีอะไรบ้างเนี่ย
สิ้นกาลนานเทิน
สิ้นกาลนานเธอสาธุ สาธุ
หิวเหรอคะ เดี๋ยวไปหามัมมัมกันดีกว่า มัมมัมที่ไหนดี
ไปหาร้านริมน้ำนั่งดีกว่าลมเย็นๆนะ
อ่ะอุ้มลูกถ่ายรูปก่อนแล้ว
มาถ่ายรูปกันก่อน1 2 3เย้
เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งรับประทานข้าวก่อน ไป
<laughs>
โอ้
ตีป้าทำไมอ่ะ
ผู้ชายตีกัน
ว้าย ว้าย
ทางลงเป็นไงครับ ทางลงครับพวกเล่นดูยังเสียวไหมลูก
ว้า เบรกแตกขึ้นมายุ่งนะ
ปล่อยไหล อ้อมเบรก ไปเลย เราจะไปหาถ้ำพังกันนะคะ ทางขึ้นก็จะเลย จะมานอนอย่างนี้ไม่ได้ อะไรคะลูก
ฮะ อยากเล่นน้ำมาสิใช่ไหม
อยากเล่นน้ำเหรอ
ดูทรงเนี่ยอยากเล่นน้ำแล้วเนี่ย
อยากกินน้ำเหรอ
<laughs>
อ๋ออยากเล่นน้ำ
เล่นน้ำ แม่พาลงไปหน่อยได้ปะ
ระวัง
งั้นเนี่ยไปไหนกันเนี่ยฮะ
เล่นน้ำกัน
ไปไหนนะพุลิน ไปไป ครับ
ได้เวลาหม่ำๆกันแล้วนะคะมุกลินหิวย่าง
หิวยัง เฮ้ย <laughs> พ่อครัว
เอ้า เอาวันนี้นะคะเราสั่งข้าวผัดปูนะคะ
นี่พ่อ อ้าวพ่อครัวทำกับข้าวแล้วปู
ซีฟู้ด แล้วก็ต้มยำทะเลนะคะแล้วก็กุ
<laughs> นี่เร็วดูพ่อครัวกัน้
งชุบแป้งทอดอีกอย่างหนึ่งนะคะ
นี่พ่อครัวนี่พ่อครัวคนทำอยู่นี่
ค่ะเดี๋ยวมาดูคนทำนะคะ
พ่อครัวพ่อครัวเอ้าพ่อครัว
พ่อครัวมาเสิร์ฟเองเลยนะคะ
พ่อครัวมาแล้วครับนี่ <laughs> พ่อครัวมาแล้ว
พ่อครัวเสิร์ฟเองเลยนะคะโอ้ อ้าว หม่ำ
อย่าไม่ใช่ปากกา ไม่ใช่ปากกา iPad ไม่ต้องจิ้มให้ป๋า ฟ้ายังแจ่มมาปู
ห่างตรงเนี้ยสวย ไม่เห็นห่าง
ฟ้าแจ่มอย่างเดียวไม่พอนะสามคนนะแจ่มด้วย
มาร้องเพลงจีบบ้างอะ ลูก เรียนลูกนะ
นู่นแม่เสร็จแล้วนู่น
หม่ำลูก
ไปนู่นแม่เสร็จแล้วนู่นไปเร็ว
ไปเลยทุเรียน ป๊าป๊าพาแม่กับป๊าป๊าพากลับ
ไปแล้วครับ เดินทางกลับโดยสปีดโบ๊ทนะครั
นั่งสปีดโบ๊ทกลับไปเล
บ บุ๊กลินง่วงนอนแล้วเลยต้องพากลับสปีดโบ๊ทหน่อย
ย บุกลินง่วงนอน อะไรครับ
บุ๊กลินไม่หลับเลย บุ๊กลินไม่ง่วงแล้วเมื่อกี้สั่งง่วงอยู่เลย
มาใหม่นะครับ พอบุรินโตอีกหน่อยค่อยมาเที่ยวใหม่เนาะ โตอีกหน่อยค่อยมาใหม่นะครับ
โตอีกหน่อยค่อยมาใหม่ครับ วันนี้แค่มาไหว้พระก่อนเดี๋ยวครั้งหน้าค่อยมาเที่ยว
เออ
โอเคก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับทริปปุ๊บปั๊บทัวร์ของป๊าป๊านะครับที่พาบุ๊กลินมาไหว้พระที่เกาะสีชังนะครับผมในวันนี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยตอนนี้คอพับไปแล้ว อึ๊บ โอเคแล้วพบกันใหม่ในทริปหน้าดูว่าบุ๊กลินจะไปไหนกันครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย